สวัสดีครับช่องพ่อสมชายคุณศรีนะครับ คลิปใหม่ครับคลิปมะกรูดเมื่อกี้มาติดครับ สวัสดีครับวันนี้มันดูมะกรูดนะครับ เมื่อวานนี้มีข่าตะไคร้ วันนี้ครับมีใบมะกรูดครับ ครับใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูด อันนี้ก็มีลูกด้วยครับมีลูกด้วย เดี๋ยวลูกมะกรูดนะครับมะกรูด <laughs> เออ ขออนุญาตนะครับนี่ นี่มีมะกรูดนะครับมะกรูด เมื่อวานนี้มีข่าตะไคร้วันนี้มีมะกรูดครับ เพิ่งได้พี่น้อง ชมให้ชมสวนนี่ล่ะ ชมไร่ชมสวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ นี่ครับเด้อครับมีสามลูกครับอันนี้พวกนี้มีสามลูกครับมะกรูด บกหูดครับบกหูดบ้านหูสามเป่าครับหูสามลูกครับอันนี้ นั่นสองครับห้าหกแล้วครับ หกหน่วยแล้วครับต้นนี้ไม่ได้ใบไม่ได้ใบหวยเลยครับเด้อ มะกรูดต้นนี้มีหกลูก ต้นหนึ่งมีหกลูกไม่ได้บอกหวยใครนะครับ เอ่ออันนี้มะกรูดครับเอาใหม่ครับ พ่อสมชายคุณศรี พ่อสมชายคุณศรีสอโอ้อันนี้กล้วยน้ำว้าครับ ต้นกล้วยน้ำว้าแล้วพี่น้อง กล้วยน้ำว้า ถ่ายไม้ถ่ายไม้ครับว่าหันบ่ติด กล้วยน้ำว้าบ้านผมเรียกกล้วยอ่องคันนี้อ่องกล้วยอ่องครับ ครับกล้วยใหญ่ๆว่าหันบ่ติดครับว่าหัน อันนี้มะขามครับมะขามใส่จะเป็นมะขามหวานครับ แก้วมังกรน้ำใหม่ครับเมื่อกี้นี้ อันนี้แก้วมังกรนะครับแก้วมังกร นี่ครับลูกมังกรแก้วมังกรเด้อ อันนี้น้อยสุกครับ พอดีกำลังปรุงใบเออปรุงโอดอกดอกครับดอก นี่ก็ข่าครับข่า โอ้อันนี้คือจะเป็นอย่างกระส่ายดำบ่นี่ สงสัยเป็นกระชายดำครับนะ อันนี้คือขมิ้นครับขมิ้น อันนี้ก็มะรมครับมะรมแก้วมังกร พันต้นมะรมครับมะรมมะรมมะรม มะรมมะรมมะรมครับ เบิ่งครับหน่อยใหญ่ใหญ่มะรมครับ บ่มีผักบ่มะรมนี่นะบ่มีกาฝากมะรมบ่นี่ มีกาฝากมะรมบ่ อันนี้ก็ต้นนั่นเลยครับเอาอย่างงอเออบักเมาครับเมาเมา ครับไปทำไว้มาเมาครับอันนี้เมาเมาเด้อ อันนี้มะม่วงครับมะม่วงโอ้มะม่วงสามฤดูกำลังออกดอก อันนี้ก็มะเมาครับมะเมามะเมา มะเมามะเมามะเมา อันนี้มะขามครับ กำลังออกดอกครับสะพรั่งครับมะขาม ความสุขของคนทำ YouTube ครับ ใครจะว่าเราบ้าไม่สนใจครับ ความสุขของเราสร้างได้ด้วยตนเอง ชื่อนี่ครับดอกบักขามนะครับเด้อ โอ้ไม่ได้เลี้ยงอย่างตัวนี้ โอ้นกครับเห็นบอลนกจอกครับนกจอกนกจอกเห็นบอลนกจอกเห็นไหม อันนี้มายงชิดครับมายงชิดมายงชิด มายงชิดครับมายงชิด อันนี้มายงชิดเด้ออันนี้มายงชิด อันนี้อันนั้นเด้ออันนี้ อ่าดอกอินทวาครับอินทวา อินทวาเลยครับดอกงามงามครับ อินทวาอินทวา อันนั้นคนขับมันขับรถซื้อปุ๋ยเด้อครับแล้วปุ๋ยมาครับ อันนี้ก็คงจะเป็นลำไยครับอันนี้แม่นบ่ล่ะ ลำไยพันธุ์ยังวะ บ่เดียวอันนี้ลำไยอันนี้มะไฟ ลำไยมะไฟ ต้นวาสนา อันนั้นเต้าข้างในก็ขนุนครับบักมี่ครับ หนึ่ง ลำลำไยสองมะไฟสามขนุน สี่วาสนาอันนี้ตะกบครับ ตะขบเขาคนไทยเรียกตะขบตะขบ อีสานบ้านพร้อมเรียกบักตะกบครับบักตากบ ตะขบครับตะขบอันนี้ตะขบนะครับ อันนี้ครับมาเรื่องใบนี่ครับยานางครับยานางเออใบ อ่าอย่างก็ อ่าหมาน้อยครับหมาน้อยครับนี่เขียวหมาน้อยเด้อครับ อีสานบ้านผมเรียกเขี้ยวหมาน้อยครับก็คนไทยชื่ออื่นอย่างบ่ฮู้ครับ ชื่อที่ ชื่อพี่เด้อครับตากบครับอ่านี่เครือหมาน้อยครับเครือหมาน้อย ไปหยองกินครับมันจะเป็นวุ้นครับ โอ้ตากบด้วยครับนี่มีกาฝากตากบ นี่ก็นั่นเด้อครับเด้อ ความสุขความสุข ความสุขเราสร้างเองได้ เออความสุข จังสี่แหละครับเขาว่าบางๆสิแหละคนทำ YouTube ก็มันต้องส่งสี่แหละ ผู้ใดตอนได้เงินผู้ใดเขาค่อยกว่าเศร้าบ่า <laughs> อันนี้ยอนะครับยอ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 บ้านครับยอบ้าน ยออันนี้มะพร้าวสงสัยจะเป็นมะพร้าวน้ำหอมครับนี่ อันนี้ก็ว่านเศรษฐีครับวาสนานะครับเนี่ย อันนี้ก็สงสัยว่าน เหมือนกันครับโอ้ เออ อันนี้ก็เป็นผักขมนะครับผักขม ผักขมผักขม โอ้ดีแม่ลูกอ่อนครับแม่ลูกอ่อนกกลูกครับ ไม่ยังหลาไม่ยังหลานอนรถเออนางรถ แม่ไก่ฟักลูกนะครับ โอ้นี่แม่ไก่นะครับมีลูกกี่ตัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนี่ก็หก โอ้แม่หนึ่งลูกหกโอ้หนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน โอ้นี่เลยครับบักยอครับบักยอยอครับยอ ยอบ้านครับยอบ้าน ยอบ้าน โอ้อันนี้แม่หนึ่งลูกหกครับอันนี้แม่หนึ่งลูกหกครับ แม่หนึ่งลูกหกครับ อันนี้เออดาวเรืองเจอดาวเรืองนะครับ ดาวเรืองครับอันนี้ก็ดาวเรือง ดาวเรืองครับดาวเรือง อันนี้ก็หวานนั่นนั่นนะครับนี่ แก้โรคไตครับ เป็นแก้โรคไตครับอันนี้ว่านอันนี้ครับ โรคไตตะไคร้ยานางครับมะม่วงครับยาต้นยานางพันต้นมะม่วงครับ อันนี้ก็มะยมครับมะยมอันนี้ดอกเข็มนะครับเข็มสวยๆครับ เข็มแดงครับอันนี้เข็มแดง เข็มแดงเข็มแดง อันนี้ผักเสี้ยนนะครับอันนี้ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนครับสมผักเสี้ยนเนี่ยครับนี่นี่ละ นี่นะเนี่ยผักเสี้ยนของแท้ครับนี่ สดๆเลยครับเป็นตัวเลยครับผักเสี้ยนครับผักเสี้ยน ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผักเสี้ยนอันนี้ต้นอันนั้นนะครับอ่า อ้าวอะไรนะ ที่ไปทำยาหม่องนะ อะไรนะเสลดพังพรโอ้เสลดพังพรตัวผู้นะครับ นี่เสลดพังพรตัวผู้ครับจะมีน้ำครับ เสลดพังพรตัวผู้ พวกนี้วาสนาครับ นี่สะระแหน่สะระแหน่สมุนไพรครับนี่สมุนไพรอันนี้ว่านครับ ว่านครับว่านว่าน อันนี้ก็โอ้อันนี้ว่าน <coughs> ต้มแก้โรคไตนะครับนี่ครับ อันนี้ก็เป็นกระชายนะครับ ไม่เขียว ขอนี้ได้กระชาย ขอกระชายไปปลูกนี่ได้จากงอ นี่เดี๋ยวนี่ ทิ้งบ่ นั่นละ <laughs> ขอจากต้นนี้เด้อ หายอยู่หายอยู่บ่ หายอยู่บ่ ฮะ โอ้ยยังก็ขิงมาเนี่ย เออนี่แหละขิงก็ได้จะคล้ายก็ได้ ขอได้ครับขอ <laughs> ขอเรียกผักกระแยงครับผักกระแยงลืมเบิ่งผักกระแยงครับ ผักกระแยงผักกระแยง ผักกระแยงครับผักกระแยง อันนี้ก็ภูคาวนะครับอันนี้ภูคาวครับภูคราว สมุนไพรอันนี้ต้นรีแพรนะครับว่านั่นสมุนไพรรีแพรนะครับ อันนี้สมุนไพรรีแพร นี่ครับใบยานางครับกำลังขึ้น อันนี้ใบย่านางครับใบย่านาง อันมะรินะครับมะริ มะริมะริ อ่ามามาริมาริมาริ อันนี้มาดูว่านสวยๆนะครับอันนี้ อันนี้เอาไปต้มแก้โรคไตนะครับว่านแก้โรคไตว่างั้นไม่ใช่แก้ครับแก้เป็นทั่วเรา ที่ไตไตวายครับ อ่าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะช่องพ่อสมชายคนสี กับพ่อสมชายคนสีสองนะครับคนเดียวกันทำสองช่องครับ อันนี้ก็ขิงครับอันนี้ขิงครับขิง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  ขิงครับไม่ใช่กระชายขิง อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยครับสวัสดีครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ